ประเด็นอื้อฉาวอีกครั้งหนึ่งของบริษัทยายักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาและของโลกด้วย ก็คือไฟเซอร์นะคะ ซึ่งล่าสุดไฟเซอร์ก็ออกมายอมรับว่ามีการออกแบบการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาวัคซีนและยาต้านไวรัสในอนาคตต่อไปนะคะ หลังจากที่มีคลิปนะคะที่มีผู้สื่อข่าวเข้าไปแอบถ่ายในระหว่างการพูดคุยกับผู้อำนวยการฝ่าย R&D ของไฟเซอร์ แล้วในคลิปนั้นเนี่ยเรียกว่ามีข้อมูลออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นการยอมรับว่าไฟเซอร์กำลังพัฒนาเชื้อไวรัสโควิด กลายพันธุ์ในห้องแลบจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่เป็นการกลายพันธุ์แบบธรรมชาติด้วย ต้องมาให้คุณโสพลเล่าให้ฟังละค่ะ
ครับไฟเซอร์นี่เป็นบริษัทยาที่ดังนะครับ ตั้งมาในปี 1849 ในนิวยอร์กโดยพี่น้องชาวเยอรมันชาร์ลไฟเซอร์ ที่อพยพไปอยู่เยอรมันอยู่นิวยอร์กครับ หลังจากนั้นมันก็ผลิตยาหลายตัว รวมทั้งไวอากราที่ผู้ชายส่วนใหญ่รู้จักด้วย รวมถึงยาเซเรเบรก ไรเจนกาบาเพนติน อย่างนี้เป็นต้นครับ ยาที่คนรู้จักดีไฟเซอร์เป็นเจ้าของวัคซีนเทพที่คนร่ำลือว่าฉีดแล้วจะหายแล้วก็ไม่มีทางเป็นโควิดได้นะครับ แต่ปรากฏว่า CEO ของไฟเซอร์เองอัลเบิร์ตบูล่านั่นนะฉีดไฟเซอร์ไป 4 เข็ม แล้วก็ติดเชื้อโควิดไป 2 ครั้ง ต้องมารักษาให้หายโดยยาแพ็กโลวิดซึ่งเป็นยาของไฟเซอร์ผลิตขึ้นมาเอง ไฟเซอร์นี่กำไรมหาศาลจากยอดขายของวัคซีน ประมาณกันว่าเกือบ 40,000 ล้านในปีที่ผ่านมานะครับยอดขายของบริษัทน่าจะทะลุแสนล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมา ซึ่งมากกว่า GDP ของหลายประเทศนะครับ
ค่ะ
เฉพาะยาแพ็กโลวิดนี่ก็ยอดขายมากกว่า 20,000 ล้าน
อือฮึ
บวกวัคซีนอีก
ค่ะ
30,000 กว่าล้านเนี่ยถือว่ากำไรมหาศาลเป็นรายได้ที่มากสุดในประวัติศาสตร์ของการสร้างกำไรโดยบริษัทยา
อืม